I say, they make it a bit bigger than this.
No, they're all right.
Well, that has to go into there.
Well, I'll get another stick. Don't worry.
Somewhere.
Get off me. I'm going to fall back.
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อันนี้ล่ะจะพากันไปวาง จักเพิ่นเอิ้นหยังเลย ไส้ก็เอิ้นหรีดเนาะพี่น้อง ไส้ก็เอิ้นหรีด หรีดเหมือนบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นจะไปวาง เป็นหรีดคริสต์มาสจ้ะ ทุกปีเลย ย่าเขาจะไปวางที่หลุมฝังศพของญาติญาติเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า ใส่ซื้อแบบ มันจะมีหลายแบบ อันนี้แบบธรรมดาก็จะถือว่าโอเคอยู่จ้ะ อันนี้จักปอนด์ เมลี่เบิ่งให้แม่หน่อยลูก นั่นดิ เออ 10 ปอนด์
Did you buy these in Harrogate?
หมอแม่ซื้อแต่หลายมื้อแล้ว
I made them at work.
ไม่ก็เพิ่นว่าเพิ่นทำมาจากที่ทำงานจ้าง ก็บ่แม่นนะเมลี่
And then there's just one. I should say that's a bit bigger.
Is all you've done just one?
For that. Hey? No.
How many strings do you need? Where's the other one?
Well, it don't matter.
Well, have you just been busy? How
Hey?
What have you been doing?
When?
Just now.
I've been putting that.
All you did was put string round it.
Get it done.
What are you tickling
นะเมลี่เนาะ สองคนนี้ชอบเถียงกัน
What did she do? What did she do?
อันนี้คือเป็นความคิดของคุณย่านะ เพราะว่า
Mummy, what did she do?
เพราะว่าอย่างเราเขาเอิ้นลมเนาะจ้ะ อยู่นี่อังกฤษมันลมแฮง เพิ่นว่ามันต้องเอาไปมีแนวยึดเนาะค่ะ เราสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด อาซั่นลมปลิวไปทั่วเพิ่นว่าเด้ แต่ว่าใช่ว่ามันหนักอยู่ มันจะปลิวอยู่บ่ว่าซั่น
สวัสดีค่ะ ฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน
สบายดีบ่ลูก
สบายดีค่ะ
โอเค
Seven, eight.
ตัวนี้เป็นดอกไม้ที่ทรายซื้อมาตั้งแต่เมืองลีดพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นทรายบ่ได้เข้าไปอีกเลย ก็เลยบ่ได้ซื้อมาเพิ่ม ตอนแรกทรายนึกว่าเพิ่นดูแลสองทีเนาะ ที่จริงสามทีว่าสัญญาว่าก็บ่เป็นหยัง ที่ถอดออกเอาจ้ะ เพราะมันหนาอยู่ หมายถึงว่าถอดแล้วก็ไปแซมเอากับอันที่สามอะนะจ๊ะ เพราะกระป๋องแบบนี้เพิ่นมีอยู่แล้วเนาะ อยู่หม่องอันนั้นเพิ่นน่ะ พอมันหนาอยู่แล้วก็ถอดออกเป็นบางดอก จัดใหม่ หมายถึงว่าจัดใหม่ให้มันได้สามกระถางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้เฉพาะฤดูคือกันค่ะ หมายถึงว่าเทศกาลคริสต์มาสเด้นี่ ดอกไม้ตัวนี้ ดอกไม้ หลังจากไอ้คริสต์มาสก็สิ
Those are not real.
เอาตัวใหม่จ้ะก็สิเอาเป็นแบบใหม่ตามฤดูกาลไปจ้ะ ช่วงสปริงที่เกิดใหม่ๆช่วงมีนาเพิ่นก็สิเอาเป็นดอกแดฟโฟดิลสีเหลือง อันนี้ก็เป็นของคริสต์มาสคือกันค่ะช่วงคริสต์มาส เนาะไหว้ ธาตุถ้าเป็นบ้านเฮาก็ไหว้ธาตุเนาะ <laughs> อันนี้เป็นไหว้อยู่สุสานเพิ่นหลุมฝังศพแล้วแต่ว่าครอบครัวใดสิฝังหรือเผาหรือหยังก็ว่ากันไปเดี๋ยวทรายสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
Oh, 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 oh. Oh my god.
คุณย่าเพิ่นไปใส่ตรงเดี๋ยวถอดหยังก็เขาเอิ้นเสื้อกันเปื้อนเด้อที่เพิ่นใส่อยู่นั่นพี่น้องนั่น นั่นอีกผืนหนึ่งก็คือสีชมพูค่ะ เป็นเสื้อกันเปื้อนอยู่ในบ้านเพิ่นจะใส่เสื้อกันเปื้อนจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าบ่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย เสื้อผ้าตัวข้างในน่ะ <laughs> เนาะแต่ว่าใส่เปลี่ยนบ่อยอยู่ใส่นะ มันต่างกันเนาะเพิ่นย้านมันสกปรกเพิ่นก็ต้องมีผ้ากันเปื้อนเพิ่น ไปอย่า
Both of them. How?
ไปขับรถไปกับประมาณ บ่ถึง10 นาทีดอกจ้ะเพราะว่าหม่องที่เพิ่นฝัง ที่เพิ่นญาติญาติเพิ่นอยู่ร่วมกันน่ะก็อยู่หมู่บ้านที่ย่าจูนเคยอยู่นั่นแหละจ้ะเนาะ ไปขับรถเบนซ์ไปให้ย่าไหมดิ
Don't this get any smaller? Can't we just make it a bit smaller here?
หนูไปขนอันนั้นมาค่ะไป พวงหรีดเนี่ย Fit in here เนาะ
Only just.
Yeah, the small car not fit in both.
Right, bring Reeves. There, snug in there.
Yeah, it's all right.
We've got everything.
<laughs> Really?
Come here with it. That's it, thank you.
Yeah. Oh, sit on it, my love.
<laughs>
Yeah.
ย่าขับรถ
That was coming up a bit flat then.
ย่าขับรถแล้วรถเบนซ์
Yeah,
ไปแล้ว
couple of Bentley.
เบลลี่เออ
Yeah.
That's not a bench,
เบลลี่
Look.
Tesla.
No, this. Come on, driving Bentley.
Oh.
Where's Grandpa?
Coming to see a new house. When was the last time you were here? Last time we did this. When was the last time you were here?
ลมนิดหน่อยนะคะ คุณย่าก็จะผูกหมวกนะคะ
Think yourself lucky you're walking down.
ไมเคิลโอ้ลมอยู่เนาะเมลีเนาะ
Walking through it.
พี่น้องคะ
Instead.
นี่แหละเขาเรียกสุสานหรือภาษาอังกฤษคืออะไรลูกที่นี่
Cemetery.
ชัดๆลูก
Cemetery or graveyard.
อ๋อแม่พูดถูกไหม cemetery
Yeah.
โอ้นั่นล่ะพี่น้องคะนี่แหละจ้ะ
Come here, bring it here. Bring us that, you wallet.
Is this my grave?
Well, I lift it up, I want you to put that
ฟังทั้งนี้นะพี่น้องข้างล่างนี่ฝังพี่น้องฝังสิเป็นของคริสเตียนที่บ่แม่นคาทอลิกนะคะคาทอลิกสิอยู่ฝั่งนี้เนาะพี่น้องคาทอลิกฝั่งนี้นี่สีทั่วๆไปฝั่งนี้ให้พาไปเบิ่งนั่นที่เพิ่นเฮ็ดอันนั้นมา
Them flowers.
ที่เพิ่นเฮ็ดตัวนี้มานี่จ้ะเพิ่นจะเอาไว้นี่ เอาไว้ข้างใต้นี่เพิ่นจังบ่ปลิวเพิ่นว่าเห็นบ่คุณย่าเด้นี่จังบ่ปลิว อันนี้จะเป็น
Daddy, is this
ปู่ของไมเคิล
Daddy, is this my party family?
Yeah อันนี้จีนมาเตอร์เมลี
Oh.
Who's that been appeared?
Whose is that?
Somebody Butler.
Patrick Joseph Butler.
What does that say?
Wow.
เดี๋ยวใส่เสียดอกไม้ม้วนนี้ออก
Patrick Rich.
แล้วตัวนี้นี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตาเป็นยายไมเคิลจ้ะตายายไมเคิลนี่จังเป็นพ่อไมเคิลนี่ สมัยใหม่เพิ่นฝังเพิ่นจะบ่ให้มีกรอบจ้ะเห็นบ่อันนี้พ่อไมเคิลฝังได้ถึงสองนะคะเพิ่นที่เป็นซื้อทีนี่คือ ของผู้ใดไปก่อนก็ฝังลงลึกไปที่สองก็ฝังข้างบนเนาะแต่ละทีนี่จะฝังได้สองคนจ้ะอันนี้คือพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไมเคิลสมัยก่อนเขาเจ้าจะมีกรอบแบบนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อนุญาตให้มีกรอบเห็นบ่นั่นใหม่เด้นั่นที่เป็นป้ายแบบนี้ใหม่คนใหม่เห็นยังบ่ทันได้ได้ป้ายจริงจังซี่นะจ้ะ Michael, do this one.
Oh, stop.
Go on, sit on it. Go on, sit on it. I'll hold it. Sit on it. Bloody water. Hey up, Daddy, <laughs> right down there.
Actually could see. Where are you gonna
No, Michael.
What?
You have to take that.
เมลี่เอาไว้นั่นแหละ แล้วก็ถอดดอกไม้ไปเสียบลูก เอาลงแบบนั้นเลยบ่
No, it'll go.
It's all right. I don't want to lose
It just goes on. Take the lot off.
I want to keep it though. I'll lose it.
Like they've done, look.
ผลผู้จัดการสั่ง
Look, take it off.
เมลี่
Like they've done. It goes right at the bottom.
I don't like car. What are you doing with these then?
Well, the other one wants me other one.
Where's the other one?
Hey, hold that.
Take this out. All
เนี่ยเอาดอกไม้ไปใส่ถุงเลยเมลี่เอาดอกไม้เก่านี่นี่นี่
Now put
Put the other thing. Put the other thing in.
Put Grandad.
เพิ่นบ่เฮ็ดแบบใส่ว่าให้แบ่งกันเพิ่นบ่แบ่งเอาแล้วแต่เพิ่นไปเอาอันพวงหรีดมาไหมเมลี่
That's it then, too.
Have we done? Oh no, we haven't.
เสียบลงโหลดฉันว่าเออนั่นล่ะไมเคิล
Did you put a both in? No.
Everything is
อันนี้ของตากับยายไหมเออปู่กับย่าไหมเคิลนี่ใช่ว่าให้แบ่งดอกไม้เพิ่นบ่แบ่งเบิ่งดอกไม้เก่าย่ามันเก่าแล้วเดี๋ยวใส่จะซื้อมาเปลี่ยนให้เพิ่นจ้ะเพราะตอนแรกใส่นึกว่ามีแค่สองอันนั่นเนาะมันว่าสามอันแล้วนี่เป็นป้าไมเคิลจะเป็นลูกสาวเพิ่นมาเฮ็ดจ้ะลูกสาวเพิ่นมาเฮ็ดเนาะนี่เพิ่นมีพี่น้องแค่นี้แหละค่ะพ่อไมเคิลมีพี่สาวคนหนึ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นพ่อแม่เพิ่น อันนี้ลูกสาวคนแรก อันนั้นเป็นลูกชายที่เป็นพ่อไมเคิลพี่น้อง อันนั้นจึงเป็นพ่อแม่ย่าโจรจ้ะ พ่อแม่ย่าโจรนี่บ่มีเอื้อยบ่มีน้องอะนะจ้ะพี่น้อง นี่ก็แบบนี้แหละแบบบ้านเฮาเลยประเพณีค่ะ คนไหนที่มีญาติก็จะมีดอกไม้มาไหว้มาใส่เนาะค่ะ เห็นบ่ทางพุ่น ตอนไหนที่ญาติย้ายหนีแล้วหรือบ่มีญาติก็จะบ่มีหยังอะนะพี่น้องเนาะ ฝั่งข้างล่างนี่คือฝังเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าหินบ่มีนะจ๊ะฝั่งข้างบนเป็นแบบคนที่เผา คนเผาเขาเจ้าก็เอาแค่เศษกระดูกผงกระดูก ใส่กล่องแล้วก็ไปฝังทางพุ่นก็ใส่พื้นที่น้อยกว่ากันนะพี่น้องทางนี้ใส่พื้นที่หลายนี่จะเสียเงินหลายกว่ากันพี่น้อง เพิ่นจังซื้อเด้ เพิ่นซื้อจ้ะมันจะซื้อที่ซึ่งของย่านี่ซื้อไว้แต่นานๆแล้วผู้ใดติดตามมาดนก็จะรู้เนาะว่าปู่หมายถึงว่าปู่ไมเคิลเนี่ยซื้อไว้ให้ลูกเพิ่นลูกสาวกับลูกชายจะได้อยู่นำกันนะจ๊ะคือทรายว่าล่ะ จะได้ฝังได้สองคนในล็อกเดียวนี่จ้ะอันนี้ปู่ย่านำกัน อันนั้นป้าไมเคิลกับลุงแล้วก็พ่อไมเคิลก็คู่กับย่าสินะจ๊ะหมายถึงเพิ่นบ่ถือเด้อหมายถึงว่าเพิ่นว่าย่าเพิ่นฮู้ตั้งแต่เพิ่นแต่งงานกับพ่อไมเคิลใหม่ๆเนาะพี่น้องว่าเพิ่นจะอยู่ไสเพิ่นว่าสิ้นเพิ่นแล้วเพิ่นจะอยู่ไสเพิ่นฮู้นะเพราะว่าเขาซื้อที่ไว้จ้ะจะต้องซื้อพวกใดที่แบบนี้ต้องเสียเงินน่ะนะใส่บ่รู้ว่าจักบาทไข่อยู่มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดจ้ะ
Flowers have gone off there. They're on it
นี่แหละที่เหตุผลที่ต้องเอารถแบบนี้มาเพราะว่าถ้าย่างไกลย่าจะได้นั่งพักจ้ะนี่มีของหมองนั่งแบบนี้ แต่ว่าถ้าเอาแบบ stick หมายถึงว่าที่มีแต่อัน เป็นไม้ค้นเท้าน่ะ ยามเพิ่นเมื่อยมันจะหาเก้าอี้นั่งพักยากกันนะจ้ะพี่น้อง ถ้ามาไกลต้องมีรถแบบนี้ เห็นบ่คนเฮามันสังขารบ่เที่ยงเด้พี่น้อง ถ้ายามเฮาไปได้ไปนั่นนะจ้ะย่าแล้วก็ไปหมดแล้วล่ะแล้วก็เฮ็ดหมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าตอนนี้เราสิ90แล้วเนาะพี่น้อง ดีนะที่เรายังย่างได้แข็งแรงอยู่ขนาดนี้ แต่แค่ถ้าไกลเดินไกลๆบ่ได้นะมันจะเมื่อย สมัยก่อนปีกายนี่
Patrick Joseph.
88เรายังย่างยังขับรถได้ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บบัดแค่ว่าป่วยปั๊บเดียว2 เดือนแล้วก็ เป็นแบบนี้จ้ะ แล้วก็บ่เป็นหยังหมายถึงว่า ได้ซ้ำเพิ่น90 ปี แข็งแรงซ้ำเพิ่นก็ดีแล้ว
A lot better though.
เออ บอกปู่ น้องแมรี่มาเยี่ยมปู่ หนูรู้ไหมปู่คืออะไรลูก ปู่คืออะไร
Granddad.
อืม granddad บ่ค่อยสำบายไอเจ็บคอ นี่แหละจ้ะก็แล้วเราคือไปก็นั่งแป๊บหนึ่งนั่งพักนั่งเบิงนั่งคุยกันเนาะจ้ะเนาะ นั่นละสามหลุม เดี๋ยวใส่สิไปซื้อมาให้เพิ่นใหม่ดอกไม้จ้ะ หมายถึงหลุมนั่นมันเป็นเก่าแล้วดอกไม้เก่าเพิ่น ดอกไม้เก่าเพิ่นก็เลยเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่นี่ละ
And my father's been dead 8 years.
Yeah, 2015 ปู่เมลี่เสีย 8 year now.
Yeah.
8 ปีแล้วว่าสัน คุณน้องไม่รีไปถามหมูละ <laughs> ไปนั่งถามหมูจะคอยอยู่เหมือนพี่น้องคุณ เพราะนั่งบ่ค่อยสำบายนั่งก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดบ่ค่อยสดชื่นปานใด ไปวันนี้มื้อนี้ก็ ทายสู่เบิงว่าประเพณีวัฒนธรรมเพิ่นเป็นแนวใดเหมือนบ้านเฮาจ้ะ บ้านเฮาก็ไปวัดเนาะพี่น้อง ไปไหว้ธาตุไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ยามมีเทศกาลสงกรานต์ แล้วอีหยังก็ว่าไป แล้วของเพิ่นนี่ส่วนใหญ่สำคัญเลยจะเป็นคริสต์มาสจ้ะ คริสต์มาส เพิ่นคุยทางคุยกับไมเคิล ผู้ใดเพิ่นหูสินะ เห็นว่านั่นเขาเจ้าก็เอามาวางพี่น้องนี่ เป็นถ้าเป็นคริสต์มาสจะเป็นหลีดแบบนั้น เนาะน้องเมลี่จะนั่งลงจังซั่นลูกมันอันนั้น มันเปียกได้อลูก ขี้มูกเกิดเกิดไอให้คุณให้พ่อกับย่าเพิ่นคุยกันลูกเพิ่นหูจักว่าคนใด คนใด ผู้ใดผู้ใดเนี่ยนะจ๊ะพี่น้อง
Eliza. Finish it.
เออชื่อเหมือนเพื่อนเธอเลย
Yeah.
เนาะ หนาวด้วยนี่ มันบ่หนาวจ้ะแต่ก็บ่มันหนาวแบบเยือกเย็น คือติดลบอะนะ มื้อนี้ประมาณ6-7องศา ถือว่าดีนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่ทายให้เบิ่งข้างบน
Coffee door.
หมายถึงว่าด้านบนนะนะด้านบน
Daddy.
เขาซื้อมาจากที่เดียวกันลูก
Coffee door.
เพิ่นซื้อมาจากแถวแถวที่เดียวกันเห็นไหมเขาจะมาว่างค่ะเป็นอันนั้นถ้าเป็นเทศกาลของเพิ่น นี่ด้านบนจากนี้ไปจ้ะเป็นที่เผา เผาก็สิใส่บ่หลายนะคะหมายถึงว่าเห็นบ่มันก็สิติดติดติดกัน ใส่พื้นที่บ่หลาย เอาแต่ผงเถ้าถ่านกระดูกเนาะจ้ะเห็นบ่ นี่แหละเพิ่นเขาจะเอาดอกไม้มาวางเทศกาล พี่น้องที่เทศกาลที่สำคัญเลยที่สุดคือคริสต์มาสค่ะของชาวคริสเตียน พิธีทางศาสนานะระหว่างวันเกิดเขาเจ้าก็เอามาอีกจ้ะวันเกิดวันหยังสิเขาเจ้าก็เอามาวางคือกัน แต่ว่าย่าบ่นิยมเอามาวันเกิดจ้ะ ย่าเพิ่นจะเอามาแบบว่างแบบนิยมจะเป็น คริสต์มาสนี่แหละ
Oh, that looks nice.
อันนี้ใช่ไหมลูกเออ ก็ที่เราเคยเห็นไงลูกหิน นักเรียนเขาเพ้นหิน กระโปรงใหม่เพิ่นเนี่ยน่ะกระโปรงที่พาไปซื้อ อุ่นใส่อุ่นเพราะมันยาวกว่าอันเก่าเพิ่นนะจ๊ะ ไมเคิลเราก็เฮ็ดนำแม่แล้วดีอยู่จ้ะแต่แค่เป็นคนเว้าอันนั้นซื่อๆเป็นคนเว้ากวน เป็นเว้ากวนแม่เพิ่น